สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมา แนะนำวิธีการใส่ แกนสตาร์ทของ Honda Sonic นะครับ ซึ่งผมได้มีโอกาส ซ่อมเครื่องเจ้า Honda Sonic นะครับ ก็เลยจะมาทำคลิปวิธีการประกอบให้ดูนะครับ ก็มาดู ส่วนประกอบของมันนะครับ มาดูเฟืองมันครับ ก็มีตรงนี้เป็นแหวนนะครับ แหวนกันเฟืองครับกับ ตัวเครื่องนะครับ ชุดนี้ก็จะมีชุด เฟืองดันสตาร์ทครับ นี่ก็สปริงครับ นี่จะเป็นอ่าบูชพลาสติก นี่ก็จะเป็นสปริงครับ สปริงอ่าตัว ดึงกลับครับ ส่วนมากที่มันหักหักก็จะมีครับ หักตรงนี้ครับ ที่เขาเปลี่ยนกัน จะมีอ่า ตัวแผ่นเหล็กรองสปริงตัวในนะครับ ก็วิธีการประกอบก็คือให้เรา เมื่อเรา ล้างเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการประกอบก็คือใส่ตัวนี้ก่อนเลยครับ ใส่ตัวแผ่นนี้ แผ่นรองสปริงนะครับ แล้วก็ ให้เอา เฟืองครับ ใส่โดยเอาเดือยตัวเนี้ย แหย่เข้าไปในรูเนี่ยครับ จะมีรู รูตรงแกนเนี่ย แล้วก็ แหย่ไปนี้ ตึ๊บนี่ครับ เข้าในรูแล้ว อ่า มันก็จะมีตัวพลาสติกตัวนี้ควบคุมครับ โดยที่จะให้ร่องเนี่ย เข้ากับ อ่าร่องเดือยตัวนี้นะครับ ให้เราแหย่เข้าไป มันจะมีร่องของมัน ให้เราใส่ให้ถูกนะครับ ใส่เข้าไป แล้วมันก็จะมา เข้าร่องของสปริงครับ กัน กันสปริงหลุดออกครับ เนี่ยครับ เข้าไปแล้ว เข้าร่อง เสร็จแล้วต่อไปก็เป็นการใส่สปริงด้านนี้ครับ ด้านเฟืองสตาร์ทเนี่ย นี่ ก็เป็นตัว อ่า ตัวนี้ครับ มันจะมีร่องครับ จะมีอ่าร่องเฟือง แล้วก็จะมีร่องใหญ่ครับ คือไม่มีเฟืองใหญ่ๆ ก็ให้มันเข้ากับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็นร่อง ร่องเฟืองเหมือนกันครับ ก็ เอาใส่เข้าไปครับ หลังจากใส่ไปแล้วมันจะให้ตัวได้ครับอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ใส่ตัวนี้เข้าไปครับ โดยที่เอาเฟือง ตรงนี้เข้ามาขบกันครับ นี่ครับมันจะอย่างนี้ครับ มันจะมีแหวนตัวหนึ่งครับ ติดตัวนี้ครับ มันจะมี แหวนตัวนี้จะมีอ่า เป็นแหวนมี เขี้ยวออกมานิดนึงครับ ไว้ล็อก แต่ส่วนมากก็ล็อกไม่ค่อยอยู่หรอกครับ เพราะว่ามันใช้นานๆไปมันก็มีการสึกหรอ ก็อยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาทำการ ประกอบใส่เครื่องเลยครับ เดี๋ยวเรามาทำการประกอบนะครับ ให้เรา จับแบบนี้ครับ ให้เรา จะให้เดือยตัวเนี้ยมาเกี่ยวกับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีไอ้เหล็กตัวเนี้ยกันกันเดือยย้อนกลับนะครับ ทีนี้เราเสียบเข้าไป นะครับ แล้วก็หรือสำหรับใครที่ว่าเอาใส่ ถ้าใส่ชุดอย่างเงี้ยแล้วมันยากนะครับ ให้เราถอดใส่ทีละชิ้นก็ได้นะครับ นี่ก็คือการทำอย่างนี้นะครับ จะง่ายกว่า ที่ว่า เมื่อกี้นะเพราะว่า บางทีอ่ะ เฟืองมันจะเข้าไปยากนะครับ บางคนอาจจะทำนานนะครับ อันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีง่ายๆนะครับสำหรับวิธีของผมนะครับ ก็คือ ให้เราทำการ นี้ก่อนเลยครับ อ่าจะมีไอ้เจ้าเฟืองอยู่นี่ครับ ให้เราเสียบเข้าไปครับ แล้วก็ นี่ครับ เสร็จแล้วเข้าไปครับ จะเข้าง่ายครับ เข้าง่ายกว่าใส่เป็นชุดนะครับ นะครับ บางทีเป็นชุดเนี่ยบางคนใส่เป็นชั่วโมงครับ ใส่ยากอ่ะ อันนี้ก็ใส่ตัวเนี้ยครับ อ่า โดยให้เฟืองเนี่ยหันเข้าไปข้างในครับ มันจะมีแล้วก็จะมีร่องของมัน ร่องใหญ่นะครับ เข้าไปครับ ครับ แล้วก็หมุนหาได้ครับร่อง นี่ครับ อ่า เสร็จแล้วก็ให้ทำการ ใส่สปริงเข้าไปครับ จะมีสปริงตัวหนึ่งตัวเล็ก แล้วก็ แผ่นเหล็กกันสปริงครับรองสปริง เสร็จแล้วใส่สปริงชุด อ่า เด้งสตาร์ทนะครับ กลับคืน นี่ครับ แล้วก็ให้รูมันเข้ากับกับรูแกนเหมือนเดิมนะครับ นะครับพอใส่เข้าไปแล้วมันจะเข้าร่องรูพอดีก็ให้เราเอา ไอ้ตัวเนี้ย ใส่เข้าไปครับ โอเคครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ให้เรา กดไว้นะครับ แล้วก็ เราจะมาใช้ไขควง เอ้ยเราจะมาใช้คีมนะครับ ไม่ใช่ไขควงครับ คีมในการอ่า จับไอ้เจ้าปลายสปริงตัวนี้ครับ แล้วก็ดึงเข้ามาให้มันเกี่ยวอย่างนี้ครับ แค่นี้ครับ ก็จบแล้วครับ ง่ายๆครับ ถ้าบางบางคนอาจจะใส่ไม่เก่งก็ถ้าเป็นใส่เป็นทั้งพวงเนี่ยจะใส่ยากนะครับ แต่ถ้าใส่เป็นชิ้นอย่างอย่างผมเนี่ย มันจะง่ายนะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจว่ามันจะเด้งไหมอ่าแล้วก็ ประกอบเสร็จแล้วก็ ทำการ เอาคันสตาร์ทเนี่ยใส่เข้าไป ก็ ก็ถีบดูครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ